แบ่งกันลูกอ่ะกิน แม่เอาน้ำแข็งให้ใครจะกินน้ำแข็งคะ อ่ะกินน้ำแข็งลูก กินน้ำแข็งเลยลูกกินเลยกินเลยกินน้ำแข็งลูกเออ เออแม่แดงเดี๋ยวกินข้าวลูกพี่วัวมากินข้าวลูกมาอ่ะ กินข้าวลูกอ่ะ กินข้าวลูกอ่ะเดี๋ยวอ่ะมาม่าเลี้ยงให้ลูกอ่ะ อ่ะกินเลยลูกอ่ะกินลูกอ่ะ กินซะลูกกินซะ กินข้าวลูก กินเลยลูกกินเลยลูก กินเลยแม่แดงกินเลยตาลกินเลยลูก เออกินซะลูกนวลกินซะลูกตาลกินเลยลูกแม่แดงพี่วัว กินเลยลูก น้ำตาลแทะกระดูกอะลูกเออแทะกระดูก ตาลแทะกระดูกนะคะ เออแล้วเดี๋ยวไปกินอาหารเม็ดนะคะพี่กินข้าวลูกมา มามามา ตัวน้อยกินข้าวเลยลูก กินข้าวกินข้าว เออกินกับพี่กี้นะโอ้แล้วพี่ด่างไม่ออกมาคะ พี่ด่างไม่ออกมาคะ อ่ะ อ่ะ ด่างกินลูกเดี๋ยวแม่จะเอาไว้ตรงไหนได้นะลูกอ่ะ อ่ะอ่ะกินลูกเออ กินเลยลูกด่างกินเลยลูกเออเอาแม่ให้หนมอึด เอาเลยลูกเอาหนมป่ะ เดี๋ยวแม่ให้เดี๋ยวแม่ให้ พี่เอาหนมเออเออแดงน้อยกินข้าวกับแม่ลูกเนี่ยแม่เอามาให้หนูหลบไปน้องไม่กล้ากินมาแดงน้อยกินข้าวลูก เออให้น้องกินข้าวก่อนแดงน้อยกินเลยลูกน้อยกินเยอะๆนะครับ แม่ให้ขนมแดงน้อยครับ สองอันกินเยอะๆนะครับโอเคครับ กินเยอะๆนะครับโอเคครับ กินเลยลูกกินเลยเออแม่ตักมาเยอะเลยตาลกินขนมไหมคะ กินน้ำดูปากเปียกหมดเลยลูก กินขนมไหมคะ เอาไหมคะ แม่ให้แม่ให้เอาเปล่า สามสีไปก่อน แม่ให้ลูกให้สามสีไปก่อนลูก เอาไหมคะเอาไหมคะแม่ให้ลูกเอ้ย ลูก เอาเร็วๆดาวดาวแม่ให้ แม่แดงคะแม่แดงเอาไหมคะ แม่แดงเอาไหมคะ ตาลตาลแม่ให้ ตาลครับ พี่วัวไหมคะ พี่วัวแม่ให้ลูกพี่วัวแม่ให้ ขนมกินเลยลูก ตาลเอาไหมลูกแม่แดงเอาไหมลูกแม่แดงแม่ให้ลูก แม่แดงอ่ะแม่แดงแม่ให้ลูก แม่แดงกลัวเปล่า กินเลยลูกแม่แดงกินเลยลูก ตาลครับ เอาป่ะเอาป่ะ เอาป่ะ กินขนมป่ะอยากจะกินขนมแท่งนิ่มเราอ่ะ อ้อนแม่ดูอ้อนแม่สิดูอ้อนแม่สิดูอ้อนแม่สิเดี๋ยวแม่ไปเก็บชามก่อนลูกแม่ให้นวล อ่ะ แม่ให้กี้ กี้กินป่ะข้าว อ่ะตัวน้อยคะตัวน้อยอ่ะแม่ให้ลูกอ่ะมานี่มานี่ อ่ะตัวน้อยกินเลยลูกเออ กินซะลูก แม่ให้ดาวจ้ะ พี่วัว พี่วัวไหมคะ แม่ให้พี่วัวอ่ะ พี่วัวไหม พี่วัวไหม เอาเปล่า พี่วัวไหมคะ อ่ะตาน่ะแม่ให้ เอาเปล่า ตัวน้อยเอาเปล่า ตัวเล็กอ่ะ ตัวเล็กแม่ให้อ่ะ น้ำตาลเอาไหมครับ ตัวเล็กเอาเปล่า พี่วัวไหม พี่วัวแม่ให้ลูกอ่ะ เอาเปล่า พี่วัวเอาเลย เอาเลยลูก กินเลยลูก คนละอัน เอาเลย พี่วัวเอาเลยลูก แม่ให้ แม่ให้แม่แดงค่ะ เอ้ย กินเลยลูก กินเลยลูก พี่วัวเปล่า เดี๋ยวก็โดนสามสีแย่งอ่ะ อ่ะ พี่วัวอิ่มแล้วเหรอ อ่ะ เออ ไป กินลูก ให้หนูอ่อนค่ะ อ่ะ ให้สามสีก่อน อ่ะ ตัวน้อยแม่ให้ลูก ตัวน้อยเอาเลย น้อยเอาเลยลูก เออ ตัวน้อยกินขนมนะ เออ จ้ะ ให้ด่าง อ่ะ น้องกี้ กี้ครับ อ่ะ กี้ครับ แม่ให้ คนนะ จ่อยอ่ะ เปลี่ยนน้ำให้แล้วนะลูก น้ำแข็งอยู่ในถาดน้ำแล้วนะพี่วัว เนี่ย ดาวเนี่ย น้ำตาลอยู่นี่ เอ้ย น้ำอยู่นี่ลูก เนี่ย แม่เปลี่ยนให้แล้วนะ เนี่ย สะอาดแล้วนะ มากินน้ำนะลูก พี่วัว เดี๋ยวแม่ไปหาคนท้องก่อนนะคะ พระคุ้มครองลูก หิวยัง คนท้องหิวยังคะ ตัวเล็กหิวยัง B2 หิวยังคะ เนี่ย วันนี้แม่มีข้าวใส่ปูอัด ใส่ไข่ ใส่ผักบุ้ง ใส่เลือดหมู ใส่กล้วยน้ำว้ามาให้ด้วย เนี่ย มีกล้วยน้ำว้า ปูอัด ผักบุ้ง ไข่ แล้วก็มีเลือดหมูด้วยนะ ปูอัด ไข่ ผักบุ้ง กล้วยน้ำว้า กินให้อร่อยนะคะ เออ แม่ก็ใส่อาหารเม็ดกวนมาด้วย มีข้าวด้วย เออ อร่อยไหม มีผักบุ้ง มีกล้วยน้ำว้าด้วยนะคะ มีปูอัดด้วยนะคะ กินเลยลูก กินเลยค่ะ น้ำแข็งอยู่นี่ลูก กินน้ำแข็งนะคะ แม่เก็บห้องก่อนนะ กินเลยลูก ให้อร่อยนะคะ เด็กๆ ลูก เดี๋ยวแม่เก็บห้องก่อนนะคะ อ่ะ กินหญ้า กินหญ้าค่ะ คนน้อง ตัวเล็ก B2 กินหญ้าเลย เออ กินค่ะ ข้าวยังกินไม่หมดเลย กินแล้วลูก กินซะ เออ enjoy eating เลย กินหญ้า คนท้องจะขี้อ้อนมาก กินข้าวอิ่มก็จะมาอ้อนแม่อย่างเงี้ย ให้แม่ลูบหัว ดูหางกระดิก เออ อิ่มแล้วลูก อ้อนแม่ คิดถึงแม่ แม่รู้แล้ว แม่รู้แล้วค่ะ กินหญ้าแล้วใช่ไหม <laughs> แม่รักหนูลูกเมื่อกี้แม่ไปให้ข้าวเจ้าน้ำตาลกับเจ้าดาวแล้วพักพวกมาค่ะเอาบุญมาฝากคนท้องด้วยนะคะ เอาบุญมาฝากคนท้องด้วยนะคะ <laughs> เดี๋ยวแม่ปูผ้าให้ลูกเดี๋ยวก่อน ผ้าที่แม่ซักไว้อะมันแห้งแล้วอยู่ข้างนอกเดี๋ยวแม่เก็บมาให้นะคะโอเคไหมคะ โอเคไหมคะ เดี๋ยวแม่ปูผ้าให้นะลูก <laughs> เดี๋ยวกินขนมลูกเดี๋ยวกินขนม วันนี้แม่เอาขนมมาให้ด้วยเดี๋ยวกินขนมนะคะนะคะเดี๋ยวกินขนมนะคะคนท้อง <laughs> ท้องกินไหมคะ แม่เทอาหารใหม่ให้แล้วก็เอาอาหารพี่เปิ้ลมาให้ด้วย ใส่เข้าไปแล้วกินเลยลูก คนท้องชอบกินอาหารเม็ดแม่รู้ กินเลยลูกกินเลยตัวเล็กปีสองเก็บห้องให้สะอาดแล้วนะคะลูก สะอาดแล้วล้างพื้นสะอาดแล้วค่ะเพื่อนๆเรียบร้อย น้ำน้องก็สะอาดละ หญ้าอยู่นี่ กินอาหารเม็ดเลยลูกแล้วเดี๋ยวกินขนมนะ ขนมรออยู่เนี่ยขนมอยู่นี่ มีขนมมาให้จะกินขนมไหมคะ กินไหมคะตัวเล็กคนท้องโอ้เรียกขาแม่โอ้รู้ว่าแม่เหงื่อออกอ่ะ นี่ของปีสองค่ะ อันนี้ของคนท้องค่ะตัวเล็กคะ อันนี้ของตัวเล็กค่ะอย่างนิ่มลูก กินซะมีคนอยากกินขนมเดี๋ยวเปิ้ลไปกินในรถหนู เปิ้ลไปกินในรถให้น้องกินก่อน มีคนกินอ่ะนี่ของ B2 ค่ะ ตัวเล็กคะ ของตัวเล็กค่ะแม่อ่ะคนท้องอ่ะคนท้องคะ คนท้องคะอ่ะ กินขนมลูก อร่อยอร่อยชอบกินขนมแม่ลูกอ่ะ อันนี้ของตัวเล็กค่ะอย่างกรอบ B2 คะ คนท้องคะ คนท้องอ่ะ ตัวเล็กอ่ะ คนท้องแม่ให้ โอ้ไม่เอาด้วยโอ้อ่ะแม่ให้แม่ให้อ่ะแม่ให้ อ่ะ B2 อันนี้แม่ให้ลูก อ่ะแม่ให้ตัวเล็ก แม่ให้ B2 สองอัน อ่ะแม่ให้คนท้อง ให้ตัวเล็กด้วยกินซะลูกกินซะ กินเลยค่ะกินเลยค่ะ กินเลยค่ะให้อีกคนละ4 อันไปเลยอ่ะอย่างนิ่มคนละ2 อันเป็น6 แท่งกินแล้วลูกกินซะ กินซะ อิ่มแล้วก็เตรียมตัวนอนนะลูก นะ กี่โมงละ 2 ทุ่ม แม่ปูผ้านอนให้แล้วนะคะห้องสะอาดแล้วนะลูกน้ำสะอาดแล้วนะอาหารเต็มๆหญ้าอยู่นู่น คนท้องอิ่มแล้วดูขนมอีก2 แท่งไม่กินเดี๋ยวให้ลูกกันแล้วกันเนาะ ตัวเล็กB2วันที่ 27 ธันวานี่ก็อายุครบ 1 ขวบแล้วนะคะลูก คนท้องนอนละอิ่มละ